สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in the United States of America. เรามีงานรับจ้างจากเพื่อนบ้านค่ะ บันไดขึ้นด้านหลังบ้านของลูกค้าทรุด ก็เลยให้เราไปทำให้ ส่วนนี่ค่ะ เจ้าลิโก้ค่ะ mix ลาบราดอร์ของลูกค้าที่แสนซนตัวใหญ่มหึมา น้องถูกสายล่ามแบบนี้โดยลูกค้าใช้สายสลิง ยาวจากข้างบ้านหนึ่งไปข้างบ้านหนึ่ง น้องมีโอกาสได้วิ่งเล่น แต่ต้องมีสายไว้ เพราะว่าน้องไปทั่วเลยค่ะ ตอนที่ไม่ได้รัด น้องก็จะไปที่บ้าน ค่อนข้างจะซุกซนค่ะ ลูกค้าก็เลยใช้วิธีนี้ แล้วเขาก็มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเขาอยู่สบายดีค่ะ วันนี้เจ้าของไม่อยู่บ้านค่ะป้าอ้อยมาเห็นที่ใส่น้ำก็เลยเอาน้ำใส่ลงไปจนเต็มเพราะรู้ว่าลิโก้ชอบเล่นน้ำมากค่ะ ไม่ลงไปเล่นนะคะแต่เอาเท้าเขี่ยเขี่ยแล้วก็ลงไปยืน นี่ค่ะ ก่อนจะเริ่มงาน เราก็ไปถอดเอาบันไดเก่าที่พังแล้วออกมาก่อน จากนั้นคุณลุงก็ทำการเกลี่ยพื้นดินให้เสมอกันค่ะ เราจะต้องทำให้พื้นดินเสมอกันเพื่อจะได้ตั้งบันไดได้ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งค่ะ คุณลุงจะทำการวัดไม่ว่าจะเป็นพื้นดินหรือส่วนอื่นๆ วัดตลอดเวลาวัดจนแน่ใจว่า ทุกอย่างเรียบร้อยดีที่สำคัญคือเรื่องของ level ค่ะ โดยการใช้ตัววัด ที่มันมีน้ำอยู่ข้างในอ่ะ โอ้ยก็เรียกไม่ถูกเนาะแต่คุณลุงมักจะเรียกว่า level ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ extension cord ไปเอามาค่ะ เดี๋ยวจะต่อสายเพื่อให้คุณลุงเสียบ ซอเลื่อยไฟฟ้าค่ะ เสียบเลื่อยไฟฟ้าแล้วก็จะทำการตัดไม้ ไม้ชิ้นแรกคือการทำไม้เพื่อพิงไปกับ ด้านที่เป็นแนวตั้งของบันไดเดิม เพื่อให้บันไดใหม่ที่เราจะเอาตัว ฐานข้างของบันไดไปใส่ มีความมั่นคงแข็งแรงมากขึ้น เราจะเสียเวลาก็อีตรงที่ทำดินให้เรียบแล้วก็วัดทุกอย่างให้เสมอให้ถูกต้องนี่แหละ หลังจากนั้นก็เอาตัวข้างบันไดทั้งสองข้างมาใส่เฟรมแล้วก็ยิงสกรูซึ่งใช้เวลาได้ไม่นานนัก วันนี้ป้าอ้อยก็ช่วยอะไรคุณลุงได้ไม่มาก เพราะว่าหัวไหล่ข้างขวามีความเจ็บปวดเหมือนกับว่าเราไปดึงหรือไปทำงานหรือไปยกอะไรหนักๆมาทำให้วันนี้ช่วยได้เฉพาะงานเบาๆ แล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะ คอยนั่งเป็นกำลังใจให้แหละ แล้วไม่นานบันไดอันนี้อันใหม่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยอ้อ ฐานเมื่อเกลี่ยเสร็จจะต้องเทปูนลงไปเพื่อให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงและไม่ยุบตัว หลังจากนั้นคุณลุงก็เดินไปอีกข้างหนึ่งของบ้านค่ะ อีกข้างหนึ่งมีบันไดเก่าๆอยู่ แต่ก็ยังใช้การได้ มันมีการหลุดลงมาจากด้านข้าง เพราะว่าไม้ผุหรือว่าสกรูหลุดอะไรประมาณเนี้ย คุณลุงก็ไปซ่อมให้และจัดการทำให้แข็งแรงอย่างเดิม นั่นแหละค่ะ งานวันนี้ของเราก็แค่นั้นแหละ แล้วก็เสร็จเรียบร้อย ทำงานใกล้ๆบ้านใช้เวลาไม่มากนัก แล้วก็เสร็จ เราถึงได้รับงานนี้ เพราะอย่างที่เคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่า ตอนนี้เราขอเกษียณแล้วค่ะ เพราะด้วยเรี่ยวแรงที่ไม่ไหวเห็นไหม ไหล่ป้าอ้อยเสียไป ก็เพราะทำงานเนี่ยแหละ แต่งานนี้เป็นงานใกล้บ้านก็เลยรับทำให้ลูกค้าค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาชมการทำงานของเราสองตายายที่บ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยและดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ